ขอบคุณด้วยกันนะครับคุณครูตายนะครับแล้วก็ป๋างินนะครับได้มาทำหน้าที่พิธีกรนะครับในช่วงแรกแล้วก็ต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่งานนะครับเขาเรียกว่าเทศกาลตรุษจีนแห่งความรักครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับด้วยความคิดของท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ได้รับได้รับความสนับสนุนนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับนำโดยท่านนายกช้างปิยะปิตุเตชะนะครับท่านเอื้อเฟื้อเรื่องของสถานที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายสถานที่ตรงนี้ครับได้จัดนะครับงานดีๆแบบนี้ให้ทุกคนนั้นได้มาร่วมมีความสุขด้วยกันนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้บอกนะครับ บนเวทีตรงนี้นะครับเป็นการแข่งขันวงดนตรีนะครับของน้องๆเยาวชนนะครับซึ่งเปิดความสามารถให้กับน้องๆเยาวชนเนี่ยนะครับได้กล้าแสดงออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงนะครับการเล่นดนตรีก็ดีนะครับในวันนี้ครับเรามี นะครับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดทีมด้วยกันนะครับซึ่งนะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านมากๆนะครับที่ เป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวดบนเวทีแห่งนี้ นะครับผ่านไปครับกับนะครับทีมแรกนะครับที่ เข้า การแข่งขันในวันนี้นะครับก็คือ อาร์ เอส อาร์ Band นะครับแล้วก็วงที่ทุกคนได้เห็นอยู่ณตรงนี้นะครับนี่ก็คือวงที่ จะทำการประกวดนะครับเป็นวงที่สองนะครับใครที่เพิ่งเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็สามารถที่จะนะครับเดินเข้ามาจากด้านนะครับด้านหน้าของงานนะครับ เดินเข้ามาได้เลยนะครับก็นะครับสุดทางเนี่ยนะครับก็จะเป็นนะครับเวทีนะครับการประกวดนะครับวงดนตรีของเยาวชนนะครับวันนี้มาหลากหลายมากมายครับที่จะมาแสดงความสามารถให้กับนะครับพี่น้องนะครับที่มาเที่ยวในวันนี้นะครับแล้วก็เดินผ่านไปทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพื้นที่โซน บี นะครับก็อย่างที่ครูต่ายได้บอกไปนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับเรามีเรื่องของพื้นที่ในการถ่ายภาพรูปหัวใจนะครับแล้วก็มีการเขียนเรื่องของนะครับการร่วมบุญกันนะครับต้องบอกนะครับถ้าไปทางด้านโซน บี นะครับก็จะไปสุดซอยเลยทางด้านซ้ายมือทุกท่านนะครับเดินล้อไปเรื่อยๆนะครับก็จะพบกับนะครับบ้านลมนะครับใครที่พานะครับหนูๆน้องๆพาลูกพาหลานมามากันเป็นครอบครัวนะครับสามารถที่จะให้น้องๆหนูๆนั้นนะครับได้เล่นบ้านลมนะครับสนุกสนานกันได้นะครับแล้วก็ท่านที่อยากจะนะครับ ร่วมบุญนะครับกับทางนะครับตลาดแจ่มจันทร์ streetfood นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนถือว่าเป็นนะครับความคิดของผู้บริหารนะครับในการจัดงานในครั้งนี้รวมทั้งพ่อค้าแม่ขายนะครับที่มีส่วนร่วมในการทำบุญในครั้งนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ในการให้ทุกคนนั้นได้ทำเรื่องของเขียนชื่อนะครับนามสกุลนะครับแล้วก็สิ่งที่อำนวยอวยพรให้กับตัวเองนะครับจะเขียนใส่ในผ้าสีแดงนะครับยาวประมาณน่าจะ ห้าหก นิ้วนะครับเขียนใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็นะครับเอาไปใส่ใน ไหนะครับที่ เราได้จัดเตรียมหรือกล่อง ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยครับเราจะนำนะครับ ผ้าทุกผืนนะครับที่ทุกคนได้ร่วมกันเขียนนะครับในการจัดงานทั้งห้าวันนี้นะครับไม่ว่าจะจำนวนเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะหลักหมื่นหลักพันนะครับเราก็จะเอาตรงนี้นะครับไปทำบุญนะครับที่วัดจีนนะครับโดยที่ทางตลาดแจ่มจันทร์สนับสนุนเงินนะครับทั้งหมดนะครับจำนวนต่อหนึ่งท่าน นะครับหนึ่งท่านหนึ่งผืนเท่ากับหนึ่งบาทนั่นหมายความว่านะครับท่านใดที่จะมาร่วมบุญนะครับกับนะครับการเริ่มต้นนะครับตรุษจีนครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าความโชคดีแห่งปีมังกรนะครับสามารถที่จะมาร่วมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เรื่องของการอำนวยอวยพรอุทิศบุญให้กับนะครับสิ่งที่เราอยากจะทำให้นะครับก็จะนำทุกผืนนะครับที่ทุกท่านได้เขียนเนี่ยนำไปที่วัดจีนได้ไปอนุโมทนาบุญกันนะครับจำนวนต่อหนึ่งผืนหนึ่งบาทนะครับท่านจะไม่ได้เสียเงินแม้แต่สักบาทนะครับแต่ทางตลาดแจ่มจันทร์ของเราเนี่ยจะ ร่วมนะครับเป็นแกนนำหลักในการที่พาทุกท่านไปร่วมบุญในปีมังกรในปีนี้ครับ เอาละครับอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะได้พบกับวงดนตรีในวงที่สอง เอ็น ที Band นะครับวงดนตรีของเยาวชนที่เข้ารับการประกวดนะครับโดยมีท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับในการตัดสินเรื่องของดนตรีไม่ว่าจะเป็น part เรื่องของการร้องก็ดีนะครับเรื่องของดนตรีก็ดี
เช็คเช็คเช็ค
แล้วก็ที่สำคัญครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับด้านหน้าเวทีตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าด้านขวามือของทุกคนนะครับเรามีซุ้มมังกรนะครับเขาเรียกว่ามังกรคู่เลยนะนะครับให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพเช็คอินกันนะครับ ได้ฝากผ่านโซเชียลและที่สำคัญครับนี่ตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เต้นะครับแล้วก็ครูต่ายรวมทั้งปางินนะครับได้ทำการไลฟ์สดนะครับประชาสัมพันธ์งานตลาดแจ่มจันทร์ streetfood ผ่านซูมระยองนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับซูมระยองนะครับจะได้เห็นใครที่เล่น Facebook ตอนนี้สามารถเข้าไปที่ซูมระยองได้เลยจะเห็นหน้าเห็นตาของทุกคนผ่านเพจซูมระยองนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกคนได้รู้ว่าสถานที่นะครับอ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับในวันนี้นะครับมีการจัดงานเกิดขึ้นนะครับฝากทุกคนด้วยกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยเก็บภาพนะครับเรื่องของนะครับ บรรยากาศงานต่างๆร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มที่ทุกคนได้กินนั้นนะครับได้ผ่านสื่อโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ต่างๆนะครับให้ทุกคนได้นะครับประชาสัมพันธ์บอกต่อกันไปนะครับอย่างที่ผมบอกกันว่าร้านค้าร้อย มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้าที่มาในวันนี้ถือว่าเป็นการคัดสรรคัดเลือกนะครับจากทางนะครับผู้บริหารตลาดแจ่มจันทร์นะครับได้มามอบความสุขความอร่อยให้กันอ่ะเอาละครับทุกคนครับตอนนี้พร้อมแล้วครับ กับวงนะครับที่เข้าการประกวดเป็นวงที่สองในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการให้เสียเวลาครับเสียงปรบมือต้อนรับกับวง เอ็น ที Band
ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี ให้มันลบภาพเธอคนนี้ไปจากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หาย ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน ให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจสักที มองไปเห็นภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป นานๆแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ ช่วยหายไป จากที่ตรงนี้ มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป นานๆแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ ช่วยหายไป จากที่ ตรงนี้ จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป นานๆแค่ไหนก็ไม่ลืมสักทีจะมีใครสักคนไหม มาช่วยจุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยหายไป จากที่ตรงนี้ ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องถึงเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วเหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน บอกบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนอยู่น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ คนหน้าตาอย่างฉันมันคงต้องเจ็บหัวใจ เก็บมากันเอาไว้เมื่อไรจะสั่นรารัว อยากจะให้ดอกไฟดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้า ออกไป เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โอ้เธอนะขอวอนอยู่น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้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  เอาไงกันดีเลยกับหัวใจเอาไงกันดีเลยกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเอาจริงๆนายจะยืนงงให้ใจยังไงมันก็ถึงปงลงรักเธอคนเดียวฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะคว้าวอนอยู่น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ ขอบคุณนะครับ
เสียงประมือนะให้กับวง เอ็ม ซี Band อีกครั้งหนึงด้วยครับ ทุกคนครับ
เช็ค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 คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
นี่ครับเดี๋ยวเชิญท่านคณะกรรมการครับได้คอมเมนต์นะครับ
โตโต โอเคโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยว
ทีนี้ฮะ
เดี๋ยวทีมงานไปเช็คอันนี้ให้ดีนะว่า ทีมละกี่คนเนาะอย่างในนี้มันสองคนแต่นี่สามคน นะแต่ว่าอันนี้คุณครูไม่ได้หักอะไรเนาะไม่ได้หักอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวจะคอมเมนต์ในเรื่องของการการเล่นแล้วกันเนาะ โอเคนะครับก็อย่างแรกต้องขอชมเชยนักร้องก่อนโอ้นักร้องเสียงชัดมากแล้วก็ ฟังดูหล่อเนาะแล้วก็ชัดเจนดีแต่ว่าในความชัดเจนของของเสียงร้องเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า dynamic ต้องมีความมีความหนักและมีความเบาด้วยเวลาร้องเพลงไม่ใช่ก็โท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 ใส่อย่างเดียวนะครับเพราะความหนักและความเบามันจะสื่อถึงอารมณ์ด้วยนะครับฝากถึงอย่างแรกเนาะฝากถึงกีตาร์ตัวกีตาร์โปร่งด้วยเหมือนกันครับการดีดก็ไม่ใช่โพงโพงโพงเข้าไป นะครับการดีดเบาก็จะเกิดความไพเราะด้วยนะครับทำยังไงก็ได้ให้การดีดมีทั้งหนักมีทั้งความเบาด้วยอ่ะข่าวห้องครับของตรงนี้มันจะมี มือขวาเราจิกไปที่กระเดื่องใช่ไหมครับแต่ก็เนี้ยน้ำหนักมือซ้ายของเราที่เราตบ snare เนี่ยมันเบาเกินไปทั้งตัวนี้กูจะได้ยินแต่เสียงคลิกตุกตุกตุกอย่างเดียวเองเพราะฉะนั้น น้ำหนักความหนักและความเบาจากมือซ้ายและมือขวาของการเนี่ย คลิกกับ snare ใช่ไหมครับมือที่เราไปโดนแส้เนี่ยมัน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 ไม่ค่อยได้ยินเพราะฉะนั้นมันมันไม่เลยกลมกลืนแล้วก็ฝากไปยังมือกีตาร์ด้วยครับกีตาร์จากการที่เราตีกับกีตาร์ไฟฟ้านะครับการที่เราตีคอร์ดไปเราได้ power chord นะครับหรือเราจะโซโล่คนเนี้ยเราต้องแบ่ง part ด้วย เสียงดังของการเล่นคอร์ดเสียงดังของการเล่น power chord หรือ การโซโล่เนี่ยถ้าโซโล่หนูต้อง boost ด้วยนะครับ boost ให้มันดังขึ้นกว่าเดิมอย่าให้มันจมเท่าเสียง clean ของเรา ลองไปปรับเอฟเฟกต์ดูนะครับก็ภาพรวมโอเคครับไปปรับปรุงเรื่องของ dynamic แค่นั้นเองความหนักเบาโชคดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับคุณครูกล้วยนะครับอาจารย์นุชาศิลปะวิโรจน์นะครับอาจารย์สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนะครับในพระราชูปถัมภ์นะครับขอบคุณด้วยความเคารพครับ เอาละครับทุกคนครับ
ในพระบรมราชูปถัมภ์
ก็ ขออภัยนะในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับท่านอาจารย์นะครับที่